ผู้หญิงที่เป็น leader ควรเลือกผู้ชายแบบไหนมาเป็นคู่ชีวิตนะครับ มีคำถามเข้ามามากมายนะครับว่าแล้วถ้าผู้หญิงมีความเป็น leader แล้วจะต้องเลือกคู่ชีวิตเป็นแบบไหน เพราะว่าถ้าเป็นผู้ชายที่เป็น leader เราก็ต้องเลือกผู้หญิงที่มี feminine สูงคำตอบก็คือว่าผู้หญิงที่เป็น leader โดยปกติเนี่ยจะอยู่กับใครก็ได้ถ้าเข้าใจวิธีการอยู่ หรือเข้าใจธรรมชาติของเพศชายเพศหญิงนะครับ เพราะว่าผู้หญิงที่เป็น leader จะมีความเป็น feminine แล้วก็ masculine ที่สมดุลมากๆนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเกิดเราเนี่ยมีความเป็น leader แล้วก็เราได้เจองานที่เราชอบเจองานที่เป็นคุณค่าตัวเอง แล้วจำเป็นที่จะต้องหาคู่ชีวิตควรจะดูคู่ที่เป็นแบบไหนครับ ข้อที่1นะครับก็คือว่าเราต้องหาผู้ชายที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับแม่ของเขา หรือเป็นลูกรัก number one ของแม่ และก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพี่สาวหรือว่าน้องสาวนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะเป็นคนที่ไม่น้อยใจเวลาที่เราดีกว่าโดดเด่นกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ดีกับพี่สาวน้องสาวมีความอิจฉากัน เวลาเราเด่นกว่าก็จะทำให้เขาเนี่ยน้อยใจแล้วก็หงุดหงิด แล้วก็ไม่พอใจเวลาที่เราได้ดิบได้ดีกว่านะครับ แล้วก็เวลาที่เรายุ่งกับการทำงาน เวลาที่เราไม่สามารถให้เวลาเขาได้เนี่ย ถ้าเขาเป็นคนที่ความสัมพันธ์ที่ดีกับแม่ไม่เคยถูกแม่ทอดทิ้งได้รับการเลี้ยงดูได้รับการเติมเต็มวัยเด็กจากผู้หญิงในชีวิตของเขาไม่ว่าจะเป็นแม่หรือยายหรือย่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะไม่เรียกร้องมาก เพราะว่าเป็นธรรมดานะครับที่ผู้หญิงที่เป็น leader ก็จะโฟกัสกับการทำงานค่อนข้างมาก และจะให้เวลาน้อยลง เพราะนั้นถ้าผู้ชายเป็นคนที่มีปมกับแม่เยอะๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาผู้หญิงเหนื่อยกับการทำงานมาแล้วไปปฏิเสธเรื่องบนเตียง ผู้ชายที่ความสัมพันธ์ดีเขาจะอดทนรอได้ เขาจะเข้าใจเขาจะเป็นคนที่หาความสุขได้ด้วยตัวเอง โดยที่ไม่จำเป็นต้องไล่ตามเรื่องบนเตียงจากผู้หญิงนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดเราหาผู้ชายที่ความสัมพันธ์ไม่ดีสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะงอนง่าย เขาจะน้อยใจง่าย แล้วก็เขาจะใช้การไปหาเรื่องบนเตียงจากที่อื่น แล้วทำให้เกิดการทะเลาะกันบ่อย โดยเฉพาะยิ่งนานวันเข้าเนี่ยก็จะทำให้ปัญหาบานปลายยิ่งขึ้น ข้อที่2ครับต้องหาผู้ชายที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตัวเองครับ เพราะว่าเป็นธรรมดาครับผู้หญิงที่เป็น leader เนี่ยการที่เราจะหาผู้ชายที่มีคุณค่าที่สูงกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราอาจจะต้องหาผู้ชายที่ value หรือคุณค่าน้อยลงนะครับ อย่างเช่น ผู้ชายที่เงินเดือนน้อยกว่า ผู้ชายที่หน้าที่การงานด้อยกว่า ผู้ชายที่ฐานะทางบ้านน้อยกว่าครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้หญิงที่เป็น leader เนี่ยเขาก็จะได้รับการพัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปหาผู้ชายที่ไม่สนใจกับการพัฒนาตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นคือความห่างมันจะห่างขึ้นเรื่อยๆ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจากหลายเคสที่ผมไป coaching ปลดล็อกในจิตใต้สำนึกนะในปัญหาพวกมือที่3ผู้ชายที่อยู่กับผู้หญิง leader พอนานเข้าเนี่ยอยู่ดีๆถึงแม้ผู้หญิงจะทำดีทุกอย่างละไม่ว่าจะเป็นดูแล เรื่องทางบ้านดูแลเรื่องบนเตียงหรืออะไรดีแค่ไหนก็ตามแต่ผู้ชายที่ไม่พัฒนาตัวเองเขาจะรู้สึกตัวเองด้อยแล้วเขาก็จะไปหาผู้หญิงที่ด้อยกว่าตัวเองมาเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่ารู้สึกเป็นคนสำคัญนะครับไม่ว่า leader ที่เป็นผู้หญิงจะดูแลสามีดียังไงเปย์ทั้งเงินให้เวลาดูแลทางบ้านดีเขาก็จะไปหาคนอื่นเพราะฉะนั้นการป้องกันตรงนี้คือเราต้องไปหาผู้ชายที่ใฝ่รักดีในการพัฒนาตัวเองเพราะเวลาผู้ชายโฟกัสในการพัฒนาตัวเองสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาจะค่อยๆพัฒนาตัวเองเทียบเท่าหรือนำกับเราเพราะฉะนั้นในอนาคตในกรณีที่เขาเริ่มพัฒนาตัวเองถ้าวันหนึ่งเขาแซงเราได้จนเขามีหน้าที่การงานที่ดีกว่าหรืออะไรก็ตามแล้วเราค่อยถอยออกมาดูแลครอบครัวอย่างดีตรงนี้ก็จะไม่มีปัญหากันโดยเฉพาะถ้าผู้หญิงที่เป็น leader คนไหนสามารถดึงสามีของเขาให้เขามาเป็นผู้นำในอนาคตได้สามีจะรักและเทิดทูนผู้หญิงคนนั้นมากทุกสิ่งที่สามีหาได้เขาก็จะเอาไปให้กับผู้หญิงที่เขารักได้เลยแต่ถ้าเกิดเราไม่หาการพัฒนาตัวเองตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะห่างและนำไปสู่ปัญหาต่างๆมากมายเพราะนั้นวิธีสังเกตผู้ชายที่รักการพัฒนาตัวเองอย่างหนึ่งคือเขาจะเป็นคนที่รักการอ่านหนังสือหรือรักการเข้าสัมมนาหรือพัฒนาตัวเองซึ่งเวลาเราดูเนี่ยเราจะไม่ดูว่าเขาพัฒนาตัวเองด้านไหนบางทีเราเห็นว่าเอ้ยเขาไปเรียนหุ้นเขาไปเรียนการขายอะไรแบบนี้ซึ่งเราจะสนใจอันดับหนึ่งของการพัฒนาตัวเองคือเราจะสนใจว่าเขาสนใจการพัฒนาด้านจิตวิทยาหรือจิตใจไหมเพราะตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่จะทำให้ความสัมพันธ์ยั่งยืนเพราะว่าเวลาความสัมพันธ์พังกันเนี่ยมันเกิดจากการที่คนคนหนึ่งเนี่ยมีปมวัยเด็กมีการควบคุมอารมณ์ที่ไม่ดีมีปัญหาความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามของตัวเองแล้วผู้ชายที่รักการพัฒนาตัวเองตรงนี้เขาจะไปแก้เรื่องอารมณ์ซึ่งเวลาแก้เรื่องอารมณ์เนี่ยมันเหมือนกับคนคนหนึ่งที่ไปทำให้ฐานรากตัวเองเข้มแข็งเหมือนกับเวลาเราปลูกบ้านถ้าบ้านหลังไหนฐานรากเข้มแข็งสิ่งที่เกิดขึ้นคืออย่างอื่นมันจะดีหมดแต่ถ้าฐานรากไม่เข้มแข็งบ้านสวยแค่ไหนก็พังเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเวลาเราดูว่าเขาพัฒนาตัวเองคือเราต้องดูว่าเขาพัฒนาตัวเองด้านจิตใจไหมเขาสนใจเรื่องจิตวิทยาไหมไม่ใช่สนใจแต่การหาเงินเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญถ้าเกิดเราไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่โฟกัสการหาเงินไอ้นี้ค่อนข้างอันตรายเพราะว่าในอนาคตถ้าเขาหาเงินเยอะเขาจะอีโก้พออีโก้แล้วพูดจะไม่ฟังแล้วก็สุดท้ายก็จะทำให้ชีวิตคู่พังได้เลยนะครับข้อที่3นะครับก็คือว่าการที่เรามองหาผู้ชายที่จะมาเป็น supporter ซึ่งผู้ชายคนนี้เขาจะเป็นคนที่ไม่มีอีโก้แล้วก็พร้อมสนับสนุนเราในทุกการทำงานนะครับอย่างเช่นผู้หญิงหลายคนที่มีหน้าที่ที่ทำออนไลน์หรืออะไรก็ตามถ้าเป็นไปได้ถ้าเราสามารถหาผู้ชายที่สามารถเป็น support ได้ก็จะทำให้การทำงานของผู้หญิงคนนั้นโดดเด่นยิ่งขึ้นนะครับอย่างเช่นเวลาเราเห็นน้องเทนนิสที่เขาเล่นเทควันโดนะครับเราเห็นแฟนเขาที่เล่นเทควันโดด้วยกันนะครับถึงแม้แฟนจะไม่เด่นมากแต่เขา support อยู่เบื้องหลังนะครับหรือเราเห็นคนที่ออกมาไลฟ์สดขายออนไลน์นะครับก็จะมีแฟนนะครับหรือสามีที่อยู่เบื้องหลังก็จะทำให้การ support การทำงานสนับสนุนดียิ่งขึ้นยิ่ง2ฝ่ายทำงานด้วยกันเพียงแต่แบ่งบทบาทกันก็จะดีนะครับแต่ถ้าเกิดผู้หญิงทำออนไลน์ออกกล้องผู้ชายทำออนไลน์ออกกล้องอันนี้อยู่ไม่นานก็จะมีปัญหากันหรือเวลาเราเห็นที่เป็นดารา ฝ่ายบันเทิง 2 คนที่เป็นดาราระดับนางเอกพระเอกด้วยกัน ถ้าเราสังเกตดีๆพอสักพักเนี่ยเขาก็จะมีปัญหากันนะครับ เพราะว่าในความสัมพันธ์มันจะต้องมีคนหนึ่งเป็นผู้นำแล้วก็คนหนึ่งเป็นผู้ตามความสัมพันธ์ถึงจะอยู่กันยาวๆได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือถ้าผู้หญิงมีความเป็น leader สูง เราก็ต้องหาผู้ชายที่พร้อมจะ support ในหน้าที่การงานตรงนั้นนะครับ อย่างเช่น ถ้าผู้หญิงเป็นนักการเมือง ผู้ชายถ้าจะทำให้ความสัมพันธ์อยู่ยั่งยืน ผู้ชายก็จะมาดูหลังบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประสานงานหรืออะไรที่เป็น backup ครับ แต่ถ้าผู้หญิงนักการเมืองลงแข่งขัน ผู้ชายก็จะนักการเมืองลงแข่งขัน อีกไม่นานก็จะมีปัญหากันนะครับ เพราะฉะนั้นลองสังเกตดูนะครับว่าถ้าเกิดผู้หญิงคนไหนมีเป็นคนผู้นำดู 3 อย่างนี้เป็นเบื้องต้นจริง ๆ แล้วสามารถดูอีกหลายข้อได้นะครับ ใครสนใจนะครับก็สามารถปรึกษา coaching นะครับ ใครที่กำลังติดปัญหาเรื่องอยากมีคู่ชีวิตกำลังมองหาแล้วก็รู้สึกหายากเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีปมกับเพศตรงข้าม ไม่ว่าจะเป็นพ่อของคุณพี่ชายหรือน้องชายนะครับ ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยไม่สามารถอยู่ยืดได้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าใครเข้ามานะครับคุณสมบัติดียังไงนิสัยดียังไง คุณก็จะไม่สามารถไปต่อได้ยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากมีความสัมพันธ์ที่ดีระยะยาวนะครับ ถ้าเป็นไปได้คุณอาจจะต้องมาจัดการเรื่องปม หรือพัฒนาเรื่องความสัมพันธ์ ซึ่งสามารถเข้ามา coaching ได้ครับ มีอยู่เคสนึงครับผู้หญิงที่เป็น leader เนี่ยคือเขาเนี่ยไม่สามารถอยู่กับใครได้ยาวนะครับ หรือมีสามีก็ทะเลาะกัน เพราะว่าเขามีปมกับพ่อ แล้วก็เขารู้สึกว่าพ่อไม่รักเขาพ่อไม่เคารพเขา แล้วก็พอเขาได้มาปลดล็อกปมวัยเด็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับพ่อหรือกับพี่น้องที่เป็นผู้ชายสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขากับแฟนเขาก็สามารถไปต่อกันได้ยาวๆ แล้วก็สามารถเหมือนกับว่าตกลงปรงใจที่จะแต่งงานกัน แล้วก็จะมีความสัมพันธ์ระยะยาวต่อกันครับ หลายๆคนนะครับที่ติดตรงนี้บางทีอาจจะเกี่ยวกับเรื่องปมในวัยเด็กนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถติดต่อ coaching ได้นะครับ ขอให้ผู้หญิงทุกคนนะครับสามารถมีคู่ชีวิตที่ดีที่ support สนับสนุนกันและกัน และคุณจะรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีจะส่งผลดีกับทุกเรื่องในชีวิตนะครับ รักและห่วงใยสวัสดีครับ